ถนนหมายเลข38
ต่อไปก็ไปวัดโสธรต่อนะครับผมวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
เว้ย พาไปหาซอเว้ย
ไม่รู้เส้นไหนเส้นไหนนะครับผมงงไปหมดแล้วเดี๋ยวโชเฟอร์พาไปแล้วกัน
เลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปบางเปรี้ยวบางน้ำเปรี้ยวนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข38อีก19 กิโลเมตร
วัดโสธรน่าจะคนเยอะมากกว่านี้นะเพราะว่าเป็นวัดใหญ่
ครับ
ก็เป็นวัดใหญ่จังหวัดเป็นประจำจังหวัดเลยแหละวัดนี้ ใหญ่ที่สุดละ วัดโสธรวัดสมานนะครับก็จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเนาะ แล้วก็วัดโปร่งอากาศแล้วก็เช่นกันนะครับ แล้วก็รถ10 ล้อก็จะบังตูดนะครับผม
ครับมันแซงไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีรถขวางอยู่ครับ ให้อีโก้คันนั้นไปก่อนครับ
ครับ
เพื่อจอดในวัด
ถึงนะครับผมวัดโสธรนะครับ
ครับ
วัดโสธรการามวัดอารามหลวงครับผมของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
นี่ไงที่จอดตรงนี้เลย
ตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันมีหอยครับ
อ๋อจอดอะไร
แล้วมีคนมากีดครับ ไปจอดข้างในดีกว่าครับ
ข้างใน
ปลอดภัยดีกว่าครับ
ปลอดภัย
ครับ เราจอดในวัดเลยครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ใช่มันมาให้เพื่อน
โอ้สวยงามครับนี่ หลังจากหลงไป พักหนึ่งครับ
ครับ
จะได้กลับบ้านแล้ว
ครับห่วยนี่เบิ่งที่รถแล่นมาโอ้ยรถยางมันจะรถบอกบ่า
อีก300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพคุณากร
คุณเงินดีว่ะ โอ้ยยางมันจะรถเลย มันไม่เห็นรถติว่ารถเอาสีดำไปเลยอยู่ โอ้งงเหี้ยงว่ะ งง
บรรยากาศในวัดโสธรครับ
กราบท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกัน นะครับ
เราจะเดินไปเลาะริมน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ด้านหน้าเขาก็จะทำกำลังก่อสร้างที่ วิหารใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับทำเสร็จแล้วครับ
จุด
วิหารเก่าครับเขาทุบทิ้ง
แต่ วิหารเก่าเขาทุบออกจะทำใหม่
เขาทุบทิ้ง ครับเราไปไหว้ตรง
ไปทางนู้นก่อน
แม่น้อย
ฝั่งตรงข้ามนะครับ ทั้งสองด้านที่จะเข้าไปสู่ด้านนี้เป็นพระโสธรนะครับ นี่จะเป็นวิหารใหม่ครับของหลวงพ่อโสธร บรรยากาศดีมากครับ เป็นวิหารใหม่นะครับ ทางเรียงยาวไปถึงโน่นนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นมากครับคนก็มาเรื่อยๆครับวันนี้ ว่าก็ว่ากันนะ นี่ก็จะเป็นข้างหลัง ของวัดโสธรนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำ
ฮะ คำคำคำหมดแล้วนะคำคำหมดแล้วคำคำแวะไปน้ำ อ๋อ แต่ว่าขายตำหุงขายอยู่ในบ้านนี่ตำหุง อ๋อ